พระธรรมทัสสีพุทธเจ้า เมื่อศาสนาพระอัตถทัสสีพุทธเจ้าอันตรธานไปแล้ว ในวาระกับเดียวกันนั้น พระพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายของกัปนี้ได้อุบัติขึ้น ทรงมีพระนามว่าพระธรรมทัสสีพุทธเจ้า พระประวัติ พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าทรงประสูติในราชตระกูลกษัตริย์แห่งกรุงสรณะ ทรงมีพระราชบิดาพระนามว่าพระเจ้าสรณะ พระราชมารดาพระนามว่าพระนางสุนันทราชวี ขณะที่ทรงประสูติกล่าวกันว่าความไม่ชอบธรรมในการตัดสินคดีขณะนั้นต่างเสื่อมหายไปหมด เหลือไว้เพียงความยุติธรรม พระธรรมทัสสีกุมารทรงเจริญพระชันษาขึ้นตามลำดับ พระองค์ทรงครองปราสาทสามหลังชื่ออาราชวิรชาและสุทัศนะ มีพระนางวิจิโกลิราชเทวีเป็นพระอัครเมหี ทรงมีนางสนมนารีแวดล้อม สองแสนสองหมื่น นาง ทรงครองราชสมบัติอยู่ แปดพัน ปี เมื่อพระนางวิจิโกลิราชเทวีทรงประสูติพระโอรสพระนามว่าปุญญวัฒนกุมาร พระธรรมทัสสีราชกุมารทรงทอดพระเนตรเทวทูตสี่ จึงได้อธิษฐานเสด็จออกบรรพชาปราสาทสุทัศนะของพระองค์จึงลอยขึ้นไปกลางอากาศ มีมนุษย์ออกบวชตามเสด็จหนึ่งแสนโกติ พระธรรมทัสสีกุมารทรงบำเพ็ญทุกกรกิริยาอยู่เจ็ดวัน ได้รับข้าวมธุปายาสที่พระนางวิจิโกลิโกลิถวาย และทรงรับหญ้าคาแปดกำที่สิริวัฒนมานพนำมาถวายทรงปูลาดใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ชื่อต้นพิมพิชาลาหรือต้นมะกล่ำเครือ เป็นโพธิบัลลังก์กว้าง ห้าสิบสามศอก และได้ตรัสรู้พระโพธิญาณณที่นั้น หลังจากนั้นพระธรรมทัสสีพุทธเจ้าทรงยั้งอยู่ณพระมหาโพธิ์เป็นเวลาเจ็ดสัปดาห์ จึงทรงเสด็จไปที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวันที่พระสงฆ์ที่บวชตามพระองค์พำนักอยู่ ทรงประกาศพระธรรมจักรพระภิกษุหนึ่งแสนโกติได้บรรลุธรรมทั้งหมดในคราวนั้น ธรรมาภิสมัยในพุทธกาลของพระธรรมทัสสีพุทธเจ้าได้บังเกิดขึ้นสามวาระ คือ ครั้งที่หนึ่งแสดงปฐมเทศนาณป่าอิสิปตนะมฤคทายวันธรรมพิสมัยบังเกิดแก่พระภิกษุหนึ่งแสนโกติ ครั้งที่สองแสดงธรรมครั้งที่ทรงสั่งสอนสัญชัยฤาษีและบริวารธรรมพิสมัยบังเกิดแก่เทวดาเก้าสิบโกติ ครั้งที่สามแสดงธรรมครั้งท้าวสักสักเทวราช พร้อมทั้งบริษัทเข้าเฝ้าธรรมพิสมัยบังเกิดแก่สัตว์แปดสิบโกติ พระสาวกและบุคคลสำคัญ พระอัครสาวกคือพระปทุมเถระและพระปุสเทวะเถระ พระอัครสาวิกาคือพระเขมาเถรีและพระสัจจนามาเถรี พระอุปัฏฐากคือพระสุเนตตะ อัครอุบาสกคือสุภัททอุบาสกและกดิสหอุบาสก อัครอุบาสิกาคือสาลิสาอุบาสิกาและกลิสาอุบาสิกา พระวรกาย พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าทรงมีพระวรกายสูงแปดสิบศอก พระรัศมีแผ่ไปหมื่นโลกธาตุทรงดับขันธปรินิพพานเมื่อพระชนมายุได้หนึ่งแสนปี ณ วิหารเกสารามกรุงสาลวดี พระบรมธาตุของพระองค์บรรจุในเจดีย์สูงสามโยชน์ณเกสาราม ศาสนาของพระองค์ดำรงอยู่ได้หนึ่งแสนปีจึงอันตรธานไป ความเกี่ยวข้องกับพระศรีศากยมุนีโคตมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน ในยุคของพระธรรมทัสสีพุทธเจ้า พระโพธิสัตว์โคตมะได้เป็นท้าวสักกเทวราช นามว่าท้าวสักกปุรินททะได้บูชาพระพุทธเจ้าธรรมทัสสีด้วยดอกไม้และ ของหอมจากสวรรค์และบรรเลงทิพยตรีถวายพระพุทธองค์ พระธรรมทัสสีพุทธเจ้าจึงทรงพยากรณ์ว่า ล่วงไป หนึ่งพันแปดร้อย กัป ท้าวสักกปุรินททะผู้นี้จักเป็นพระพุทธเจ้าพระนามว่า โคตมะ